สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง วันเสาร์มื้อนี้หยุดงาน สิไปซื้อของขวัญมาห่อของขวัญพี่น้อง บางคนวันจันทร์เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดงาน แต่ข้อยเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง งานหลาย เฮ็ดงาน ทำงาน วันศุกร์เฮ็ดงาน วันที่ 24 25 26 หยุดพี่น้อง เพราะว่าเป็นวันฉลองวันคริสต์มาสทางอันเพิ่น ขึ้นไปอีกเมืองหนึ่งพี่น้อง พู้น ประมาณเกือบ 54 กิโลไปกลับกันกิโล เพราะว่าแฟนเพิ่นบ่ค่อยสำบายพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ขับรถให้ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นรถบัสไปก็แล้วไปขึ้นรถไฟพี่น้อง แล้วก็ต่อด้วยรถบัส เพราะเป็นเมืองใหญ่พี่น้อง ไปหาเที่ยวไปหาเลาะ เพราะว่าได้ไอ้ของขวัญเป็นบัตรซื้อไอ้ของขวัญเป็นบัตรเดบิต ทางบริษัทเพิ่นให้พี่น้อง จำนวนเงินที่เพิ่นให้ไปซื้อของซื้อของเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าเป็นพนักงานที่น่ารักว่าซั่น <laughs> เขาก็เบิ่งพี่น้อง เฮาบ่ได้อยู่เมืองนอกพี่น้อง บ่มีคำว่าเลียแข้งเลียขาบ่นี่พี่น้อง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตามที่อันนั้นเฮาเลยพี่น้อง เพราะฝรั่งเขาบ่ค่อยมัก อยู่ไสก็ซ่างพี่น้องจ้า ถ้าเฮามันขึ้นอยู่กับเฮา ไปไสมาไส ถ้าเฮาคิดว่ามันบ่ดีกับชีวิต เฮาก็ออกไปจุดนั้น ตรงใดมันมีความสุข เฮ็ดแล้วมีความสุข เฮาก็เฮ็ดพี่น้อง โอเค รถมาแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าเมืองพุ้นมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งระยะทางเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง เมืองผู้ใดอยู่เมืองเอกันโฮมสิขึ้นรถบัส ขึ้นรถบัสไปแบบหน้าห้างเลยนั่น 506 เด้อพี่น้อง แต่ว่าขึ้นรถไฟไปชื่อเมืองเฮลซิงบอย หมายถึงว่าถ้าขึ้นรถไฟไปมันสิไปต่อรถพี่น้อง แต่ว่าขึ้นรถบัสอยู่หน้าห้างเลยค่ะ 506 บ่มีหยังพี่น้อง มีแต่ป่า บ้านเขา จักหน่อยหิมะก็มา พี่น้อง ฮอดแล้ว เดี๋ยวอีกไปอีกป้ายหน้า อีเกียพี่น้อง เดี๋ยวไปอีกป้ายหน้า ป้ายหนึ่ง ฮอดแล้ว ง่ายเลยมาซื้อของพี่น้องจ้ะ ร้านต่างๆ ร้านผู้ชมผู้ชาย นิวยอร์ก เสื้อกันหนาวกันหนาว ข้อยใส่บ่ได้หรอกค่ะ ลากขี้ดินไป มาเสื้อกันหนาว แบบเสื้อกันหิมะนะพี่น้อง หลาย อยู่แบรนด์นิวยอร์กพี่น้อง สิเอากันลมกันได้ สวีเดน 400 โครนพี่น้อง 400 โครน 500 โครน ประมาณเกือบ 3-5,000 1,500 หลายพี่น้อง หาเลือกเบิ่ง ลดราคาพร้อม อันนี้มันลดราคาเสื้อกันหนาว 299 ตกอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาท เอ้ย 800 กว่าบาท หาที่มันอุ่นที่สุดพี่น้อง หาที่มันลดราคานี่ล่ะ แต่วัยรุ่น โซนผู้หญิงทางพุ้นสิเป็นโซนผู้ชายค่ะ แต่ว่าบ่ถูกใจ เดี๋ยวสิไปอีกอันแบรนด์หนึ่งพี่น้อง อาจสิไป H&M หรืออัน Zara หรือไป บ่น่าถูกใจ <laughs> ยากเติบอยู่เด้อเจ้าของก็ได้ บ่อึมงานเขาลดราคาพี่น้อง อันนี้ห้างนิวยอร์กอะ แบรนด์นิวยอร์ก เบิ่งเสื้อนอกเสื้อในก็มีแต่ไซส์ฝรั่ง มีแต่ไซส์ฝรั่งพี่น้อง หาเสื้อใน คันผู้ใดไปเมืองไทยพี่น้องหาซื้อเอาอยู่บ้านเฮา มีแต่ไซส์ฝรั่ง หาเสื้อในอันผัวไปปั่นอันรวมกันสายขาดนี่เบิ่ง เบิ่ง แต่ไซส์ใหญ่ๆ หาเลือกก็บ่ได้ เดี๋ยวสิไปอีกห้างหนึ่งพี่น้อง อีกแบรนด์หนึ่งค่ะพี่น้อง แบรนด์ Zara ร้านขนมพี่น้อง H&M บ้านพี่น้อง คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง มา H&M มาเบิ่งเสื้อกันหนาวกับถุงเท้าพี่น้อง อันนี้แบรนด์ H&M SWEDEN นี่ มีโซนผู้หญิงอยู่ โซนผู้ชายทาง สุดท้ายบ่ได้จักโตพี่น้อง 600 กว่าโครน 6 38 3 700 เกือบ 2,000 กว่า บ่ได้จักโตพี่น้อง มีแต่โตบ่มีไซส์เฮา เฮาคนผู้น้อยพี่น้องจ้า โอ้ย ก็สิได้ใส่อัน ออเดอร์ในอินเทอร์เน็ตเอาพี่น้อง อยากได้แบบนี้แหละ แต่ว่ามันบ่มีไซส์เฮา คนตัวน้อยหายากพี่น้อง บ่ได้ซ้ำ ร้านขนมพี่น้อง มันกระเป๋างามๆ พี่น้อง วาเลนติโน ก็บ่แพง แต่ว่าบ่ซื้อดอกค่ะ เบิ่งซื่อๆ มาซื้อของมันประดับบ้านคริสต์มาสพี่น้อง ร้านกิฟต์ช็อป ร้านของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักต่างๆ มั้ง ตาหักแต่เอาะแต่แอะ พี่น้องเลือกเอา สิเอาขนมอันใด ยาวลากกว้าง เป็นเศษเต็มอยู่ขนม God jul. บาดแล้วพี่น้องจ้า บาดนี้ได้แอนกระเป๋า <laughs> ไปขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ไปขึ้นรถได้บาดเนี่ย <laughs> กลับบ้านแล้ว แต่เน็ตบ่มีสามารถมาเบิ่งอันออดตรงนี้ได้พี่น้อง ว่ารถบัสกลับบ้านเฮา เอกันโฮม อะไรเอกันโฮม ประมาณบ่ายโมงพี่น้อง เดี๋ยวนี้ประมาณอัน เอ้ย เที่ยง บ่ายโมง รถออกบ่ายโมง อยู่ฝั่งทางพุ้นค่ะ อ๋อ บ่ายโมง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เที่ยงครึ่ง พวกนี้มันสิไป เข้าไปในเมืองค่ะ สีเขียวมันสิเข้าไปในเมือง อันสีทางนี้ คือหมายเฮาต้องเบิ่งว่าเมืองเฮา เฮาไปนี่ รถสายใดอยู่อันนี้ใด คันเฮาบ่มีอินเทอร์เน็ตพี่น้อง เขาก็สิมีอันนี้ไว้ให้อยู่ห้างนี่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอัน หมายเลข 6 ประตูหมายเลข 6 รถอยู่ฝั่งทางพุ้น บ่แม่นฝั่งทางพี้จ้ะ เพราะว่าเมืองที่ข้อยอยู่ อยู่เมืองเอกันโฮม 506 โอเค พี่น้องสิไปรอรถบัส คนหลายเพราะว่าเขามาซื้อของซื้อของพี่น้อง นี่ประตู 6 นี่เด้อ มาประตู 6 นี่ รถสิอยู่ทางพุ้นจ้ะ ตอนลง ลงอยู่ประตูฝั่งทางนี้ แต่ว่าอันกลับต้องไปเดินไปทางพุ้น ขึ้นไปฝั่งทางพุ้นจ้ะ เพราะว่าคันนั้นบ่ไปทางพุ้นมันก็สิตีเวียนไปเวียนมาอยู่พี่น้องจ้ะ โอเคพี่น้อง นี่แล้ว ประตู 6 เด้อ ลงมาจากเมืองอื่น <laughs> มันจั่งย่างง่าย เพราะว่ารถบัสอันที่มาไอ้เมืองของข่อยนะ บ่ได้อยู่ทางหลังจ้ะ โอเคพี่น้อง หนาวหนาว สิมาบ้านแล้วพี่น้อง ก็สิเป็นอันบ่อนซื้อของส่งของใส่พี่น้อง นี่ว่าลอดใต้สะพานมานี่ ในเมือง คนเต็มพุ้นเนาะพี่น้อง ฝั่งทางพุ้นสิเป็นของใช้เฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นห้าง เขามากินของกินข้าวซื้อของกระจุกกระจิกพี่น้อง มันมีอีกงอีเกีย นี่อัน รถไปทางพุ้นต้องย่างลอดใต้อุโมงค์พี่น้อง คันลงรถมาจากบ้านข่อยก็มาลงนี่ ลงนี่แล้วก็ย่างเข้าอันไปประตู 6 ทางนั้น มาจากเอกันโฮมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นไหม ย่างมือบ่เลยใส่ถุงมือพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งพี่น้องกะ นี่ล่ะประเทศเขา เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้อัน จอดอัน บ่ได้มาอันมีอันขายของขายของคือบ้านเฮาเด้ คือจั่งสิหนทางนี่ บ้านเฮา โอ้ย ขายผัดกะเพรา กะเพรา ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ผลหมากรากไม้ รถคงรถเข็น บ้านนี้บ่มีจ้ะ บ้านนี้บ่มี ก่อนสิได้เฮ็ดอีหยังสักอย่าง บ่ได้ใส่อัน ลอดอุโมงค์มา เพราะว่ามาขึ้นรถฝั่งทางพี้ บ่หมายถึงว่าบ้านเขาคือบ่คือบ้านเฮา เมืองไผเมืองมัน ใช้กฎระเบียบไผใช้กฎระเบียบมัน เฮาอยู่บ้านเขา เฮาก็ต้องใช้กฎระเบียบบ้านเขาพี่น้อง รถลอดใต้สะพานมา มาหา เดี๋ยวรถจักหน่อยก็มาพี่น้อง บ้านเขา เฮาต้องใช้กฎระเบียบบ้านเขา ฝ่าฝืนบ่ได้พี่น้อง ร้ายแรงคือหยังนี่ตั๊ว อยู่เมืองนอก เอาพี่น้อง โอ๊ย <laughs> แต่บ่ได้ใส่ผ้าพันคอ มันก็บ่หนาวปานใดมื้อนี้นะ ไปรถบัส เดี๋ยว 6 นาที เฮาต้องมาก่อนนะพี่น้อง เขาบ่ได้มาแล่นเอาเด้ มาก่อน กดอีเกีย เขียวแบบนั้นพี่น้องเห็นบ่ ที่มันกำลังแล่นอยู่น่ะ อันมันไปในรอบเมืองจ้ะ เฮาต้องมาขึ้นอยู่ฝั่งทางนี้ อันรถเขียวนั้นมันเข้าไปในเมือง บ่อยากเข้าไปในเมืองก็เลย อันรถบัส อันรถบัสคันที่เฮานั่งถ่าอยู่นี่มันฮอดน่ะ บ้านเฮาเลยจ้ะ ฮอดบ้านเฮาเลย ฮอดแล้วพี่น้อง รถกำลังออก ฝนตกบาดนี้หนาวบาดนี้กลับบ้าน ขึ้นรถแล้ว รอรถออก 2 นาที กลับบ้านแล้ว ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่งเมืองนี่พี่น้องจ้ะ บ่ค่อยได้มา เพราะว่าบ่มี
Glöm inte ta på dig bältet för ökad säkerhet under resan. Nästa, Väla
ไปกลับ 100 กว่ากิโลพี่น้อง อันนี้ 54 กว่ากิโล ระบบระเบียบเด้อพี่น้อง บ่มีบีบแตรเสียงกิ๊กกิ๊กกักกักพี่น้อง สิมีอุบัติเหตุน้อยสุดพี่น้อง ต่างประเทศ เขาใส่กฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเลยพี่น้อง บ้านนี้อย่างต่ำบ่ค่อยได้ยึดใบขับขี่ บ่ค่อยได้เสียค่าปรับพี่น้อง ยึดใบขับขี่ส่ำนั้นอีหลี ไปพี่น้องกลับบ้านเฮา รถติดมื้อนี้เพราะว่าวันหยุด เขามาซื้อของขวัญกัน ห่อของขวัญวันคริสต์มาส หารถอีกป้ายหนึ่งพี่น้องจ้า ก็สิฮอดบ้านนะ รถคันนั้นเลยบ่ได้มาฮอดพี้ ก็เลยได้จอดอยู่ ก็เลยได้มาต่อรถทางพี้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง บ่ทันฮอดบ้านดอก <laughs> เปบอม แต่ว่าก็อีกนิดนึงฮอดบ้านพี่น้อง เป็นคนง่ายๆ บ่เป็นคนแบบคิดว่ามันลำบากพี่น้อง ข้อยไปแบบง่ายๆ ว่าซั่นว่าข้อยสิไปผู้เดียว ข้อยบ่ค่อยมีคนไทยอยู่นี่ปานใดพี่น้อง มีแต่หมู่ฝรั่ง อันเจ้าของอันขับรถบ่ได้ เดี๋ยวสิไปตันแว่นสายตาเฮ็ดอันนี้สายตา วัดสายตาให้ดีก็สิเก็บเงินเฮ็ดใบขับขี่พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ลำบาก ก็บ่ได้มีปัญหาในชีวิต ในการดำรงชีวิตได้ล่ะ บ่มีใบขับขี่พี่น้อง เพราะอยู่นี่ 14 15 ปี จนได้บรรจุงงบรรจุงาน มีเงินมีคำส่งลูกส่งหลานให้จนว่าสิเรียนจบเลยเด้พี่น้อง ข้อยบ่ได้เป็นคนที่แบบ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาอยู่ไสมันลำบาก มันก็ลำบากจนฮอดมื้อตาย พยายามใช้ชีวิตแบบง่ายๆ พี่น้อง ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอ เฮาสิคิดลงมือทำบ่ส่ำนั้นล่ะ เออย่างก็สิไกลเติบอยู่ แต่ว่าก็บ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่ามีรถบัส ก็บ่อยากโทรหาอันแฟนพร้อม เพิ่นบ่ค่อยสบาย เออ อันเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ขับให้อยู่ มาหาเพิ่นอยู่ ออกมาน้ำมูกกับขี้หูขี้ตาพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไข้หลายเดียว เดี๋ยวนี้ เออ เออ หมู่บ้านทางพุ้นบ่ไกลดอก ประมาณ 2 นาทีพี่น้อง เอาเดี๋ยวสิค่ำละ ป้ายรถอยู่หน้าหมู่บ้านพี่น้อง ย่างอยู่ มันย่างขาบ่ออกพี่น้อง มันหนักอันกระเป๋า มันได้คราวเดียว บ่าย 2 กว่าได้สิเปิดอะ จักหน่อย บ้านไฟไหม้หม้อนะ ดีนะมาทัน ข้าวสุกอยู่แต่ว่าไฟไหม้หม้อ <laughs> ดีนะมาทัน ถ้างั้นไหม้เบิดบ้าน ให้อยู่มันมีอันนี้ของเขา แล้วก็ดูดกลิ่นออกนี่ มีแนวเตือน ที่บ่ไปข้างนอก เออ มีระบบอันนี้ของเขาอยู่ ใช่ปะ มีอยู่ นี่ มีเลย อันหนึ่ง
As long as we have something to always fall back on, there's not gonna be any
เนี่ย อันหนึ่ง
disputes over money, so.
อันหนึ่ง มีกันสัญญาณ นี่อยู่ เฮ้ย ไฟไหม้หม้อ แต่อันห่อของขวัญ ห่อแล้วพี่น้อง มันน่ะจัดปานใด เพราะว่าอันเฮาก็เอาลงมา เมื่อยไปอันนี้มื้อวานนี่ เออ ตุ๊กตาน้อยๆ ว่าเพิ่นมักบ่ พากันเก็บของออกพี่น้อง ที่อาจจะได้ย้าย ว่าสิย้ายอพาร์ตเมนต์ก่อนสิได้ไปอยู่บ้านอีก บ้านนั้นแล้วปีกว่าพี่น้อง อยู่ข้างหลังแม่นล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อหลานบินมา เพื่ออันลูกชายก็ใหญ่ขึ้นแล้ว เป็นบ่าวก็สิได้ห้องใหม่ อันนี้ใหม่พี่น้อง เบิ่งได้อันคราวเดียวพี่น้องจ้า แต่ว่าสิบ่ย้ายไปทางอื่นปานใดดอก เพราะมันอยู่ใกล้ป่าพี่น้อง ป่าที่ว่าน่ะเก็บเห็ด เก็บของเนียบ บ่เอาอิหยังหลายพี่น้อง เอาไว้นิดเดียว มาเมื่อยเมื่อยคักเลย สามสี่ห่อ เดี๋ยวมื้อก็สิห่อใหม่แล้ว อันปู่ย่าตายายเพิ่นก็สิส่งอันเพิ่นมาให้ของขวัญ เพิ่นบ่ได้มาพี่น้อง บ่สบาย เพิ่นก็ส่งอันนี้มาให้ โอเคพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ได้ เห็นไหม เย็นเย็นพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮง มีฮ้อง สุขสันต์วันคริสต์มาสจ้า สุขสันต์วันหยุดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า บ๊ายบาย